แก๊งเกม ไงครับทุกคน สวัสดีชาวแก๊งเกมทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาอีกครั้งกับ The Crooked Man นะครับผม ชายหนุ่มผู้บิดเบี้ยวนะครับผมใน part ที่ 2 แล้วนะ ย้อนความกันสักนิดนึงสำหรับ The Crooked Man นะครับผมก็ตัวเดวิดเนี่ยเขาได้ย้ายบ้านนะครับผมเพื่อที่จะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่ก็มาเจอกับเรื่องประหลาดนะครับผมทั้ง ไอน้ำขึ้นมาเป็นคำตัวอักษรนะครับผมในห้องน้ำไหนจะกาแฟเป็นคำว่า help me ไหนจะปริศนาต่างๆนะครับผมจนสุดท้ายเนี่ยเขาได้เจอกับเรื่องหลอนสุดขีดนะครับผมมีคนมาเขียนอะไรบนกำแพงไม่รู้นะครับผมว่ากำลังรอเขาอยู่นะครับ เขาก็เลยมาที่นี่เพื่อมาหาคำตอบนะครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบกันว่าใครกันที่ทำอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วเบื้องหลังของห้องนั้นเป็นยังไงกันแน่เนาะอยู่ตรงหน้าเราแล้วเราเข้าไปเลยแล้วกัน โอเคฮะเหมือนจะเป็นโรงแรมสักที่หนึ่งนะครับผม ผมไม่แน่ใจว่าโรงแรมอะไรเนาะ ล็อกนะครับผม อันนี้อะไร Hotel Register ห้อง staff นะครับผมดูเหมือนว่า มีสายไฟพันอยู่รอบกับ ลูกบิดนะครับผม doorknob ลูกบิดอันนี้เป็นห้อง101อะไร101 106โอเค เหมือนว่า รูลูกบิดนั้นมันโดนทำลายอุ๊ยห้องนี้เปิดได้มี item มีบางอย่างอยู่ บนชั้น Treasure Hunt ล่าสมบัติตัวชั้น ถึงแม่และพ่อTreasure Hunt ล่าสมบัติอย่างนั้นเหรอ ฉันคิดว่ามีเด็กเคยอยู่ที่นี่แล้วก็วาดมันเอาไว้นะ <laughs> แน่นอนฉันจะไปหาสมบัติของเธอเอง สมบัติเหรอTreasure Hunt Treasure Hunt อะไรวะ อันนี้ห้องอะไรเอ่ย ห้องน้ำนะครับ ล็อก ห้อง104มันเปิดได้ อุ้ยห้องนี้พิเศษ Staff only ล็อกโดยรหัส เอากำ <laughs> อะไรวะเนี่ย ลองไปดูชั้น2สิ ในห้องนี้เปิด มีเปียโนด้วย แกนเปียโน เฮ้ย ห้องอาหารเปิด เฮ้ย หรือว่านี่จะเป็นโต๊ะ ในห้องนั้นหรือเปล่า ในกระดาษ Treasure Hunt ปึ๊บ โอเค มี9ตัว โต๊ะแถวแรก ตัวสุดท้ายเหรอ แถวนี้ปะ นี่ไง จริงด้วย มีบางอย่างอยู่ใต้โต๊ะ อะไรเอ่ย เจอกุญแจสีทอง แต่ก็มีเศษกระดาษที่เขียนเอาไว้ข้างๆด้วย คุณพบเจอสมบัติแล้ว โอ้ เป็นกุญแจอะไรวะ Golden Key เป็นกุญแจที่ส่องประกาย ไม่บอกด้วยว่าเปิดห้องไหน โอเคปะ เฮ้ย โอเค เปิดได้หนึ่งห้อง เฮ้ย กระจกแตก What the fuck มีเศษกระดาษโน้ตบุ๊กอยู่บนชั้นโต๊ะแป้งด้วย เขียนว่าอะไรเอ่ย It was our special place มันเคยเป็นสถานที่ที่พิเศษสำหรับพวกเราเนาะ เธอรักห้องสวยๆ แล้วก็กระจกใหญ่ๆ She would wonder what to wear for dinner เธอจะแบบว่าไงอะหาชุดนู่นนี่นั่นมาใส่เนาะเพื่อที่จะเตรียมไปกินข้าวเย็น แต่ตอนนี้มีแค่ฉันเท่านั้น I thought it might help to come here ฉันคิดว่ามันอาจจะช่วยฉันถ้าฉันมาที่นี่ แต่ว่าไม่เลย มีแต่ความว่างเปล่าเท่านั้น โอ้โห เป็นซึมเศร้าปะเนี่ย The rule on this page กฎของอะไรเนี่ย หน้ากระดาษนี้ Each match the one for my room so the former tenant did come here แสดงว่าผู้เช่าห้องเก่าเนี่ยเขาคงเคยมาที่นี่ I wonder if he's still here ฉันหวังว่าเขาจะยังอยู่ที่นี่นะ So แล้วเขาเนี่ย อะไรโดนบอกเลิกอกหักงั้นเหรอ ฮะ ไอกระดาษแผ่นนี้เนี่ย ที่บ้านของฉันก็เหมือนกัน แล้วก็สถานที่สุดพิเศษนี้ ฉันก็เลยมาที่นี่กับเธอ แล้วเขาอยู่ไหนแล้ว นั่นสินะ ตอนนี้เขาไปไหนแล้ว เหมือนเรากำลังตามรอยใครอยู่นะฮะ ตามรอยเจ้าของเก่า นี่เป็นสถานที่แรกที่เบาะแสของเขาปรากฏนะครับผมที่นี่ โอเค ประตูปิด เฮ้ย อะไรอ่ะ Due to employee incompetence and lost key ทำกุญแจหายเหรอ The library closed we apologize อ้าวปิดซะงั้น อ้าวใช้ go key ได้อ้าวเข้ามาแล้ว มีกุญแจด้วยอาคีอ้าว กุญแจห้อง108โอเคครับ อ่ะ เรียบร้อย แก๊กเฮ้ย มีของว่ะคุณ save ก่อน ผมต้องดันเก้าอี้แน่นอน อ่ะสวยแต่ยังไงก็เก็บได้แล้ว ได้ที่ตัดสายไฟมา โอ้ เยี่ยม Wire Cutter ทีนี้เราก็เอาไอ้ที่นี่ไปตัดตรงห้อง staff มาแน่เลย โอเค What the fuck ใครเล่นเปียโน ใครอะ นี่แน่แค่เป็นใคร ใครอะคนนี่ว่า ฉันขอโทษนะ ฉันก็แค่มาที่นี่แล้วก็เห็นเปียโนมันสวยดีฉันก็เลย ขอโทษจริงๆขอโทษนะที่ผมตะโกนใส่คุณน่ะ I'm not on staff for the hotel or anything ผมไม่ใช่ พนักงานที่โรงแรมแห่งนี้หรืออะไรทั้งนั้นแหละครับ เอาแล้วคุณเป็นใครล่ะเนี่ย ผมเดวิดนะ I'm โซต้า แปลว่าอะไรอะ <laughs> ผมมาหาผู้ชายคนหนึ่งแล้วคุณล่ะครับ ฉันซิซี่ชื่อซิซี่เหรอฮะซิซี่งั้นเหรอ อะไรที่นำพาคุณมาที่นี่เหรอครับเนี่ย มันอันตรายมากเลยนะคุณรู้ไหม ฉันเคยอยู่ที่โรงแรมนี่มาก่อนนะแต่ว่าฉันลืมของบางอย่างที่สำคัญเอาไว้ฉันก็เลยกลับมาเอาน่ะ อ๋องั้นเหรอแล้วคุณเจอหรือยังล่ะ ยังเลยอ่ะฉันกำลังหาอยู่เนี่ย มันเป็นกล่องเล็กๆกล่องหนึ่งเนาะ ที่มีข้างในเป็นอะไรทุกอย่างนี้เป็นทับทิมแต่ว่า ฉันจะไม่ออกไปจนกว่าฉันจะเจอของสำคัญนั่น เอาละ เข้าใจละ ขอโทษอีกครั้งนะครับที่ผมตะโกนใส่คุณเมื่อกี้ I will probably be here ผมอาจจะอยู่ที่นี่สักพักใหญ่ๆเลยถ้ามีอะไรช่วยก็หาผมได้นะครับ จริงเหรอ นั่นเยี่ยมมากเลยนะขอบคุณมาก Just do me a favor เรียกใช้ผมได้เสมอเลยนะครับผมถ้าคุณเจอ ผู้ชายคนนั้นที่ผมตามหาอยู่อายุเท่าๆผมกลัวคุณช่วยบอกผมด้วยได้หรือเปล่าครับโอเคค่ะ ผมเหมือนเจอเพื่อนว่ะ ฉันจะไปหาของต่อแล้วนะ คุณเดวิดดูแลตัวเองด้วย อ๋อมีเพื่อนว่ะคุณ พระเจ้าช่วยนี่ฉันตะโกนใส่เด็กผู้หญิงแล้วเนี่ย <laughs> รู้สึกเหมือนแชดดี้วันแด <laughs> เจอคนเฉย What the fuck นึกว่าผีสิ โอเค Wire Cutter ปะเราไปห้องนั้นไปตัดสายไฟนะครับ แก๊ปเรียบร้อย โอเค มาเข้าไปได้แล้วเยี่ยม มีอะไรหรือเปล่า สำรวจก่อน หนังสือ นี่อะไรโน้ตบุ๊ก 10/8 ประตูห้อง106ห้อง106ห้องน้ำเนี่ยเขาต้องการจะซ่อมเหรอ มีกุญแจอยู่ในนั้นด้วย เป็นกุญแจห้อง106อ้าว what the fuck ฮะ เหมือนได้ยินอะไรบางอย่าง มีใครถูกล็อกอยู่ในนั้นหรือเปล่าครับ คุณควรจะเปิดให้ผมนะ เชี่ยเสียงอะไรอะ มันเป็นเสียงแบบฮือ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 อะ กุญแจไม่มีลูกบิดเอ้ยประตูไม่มีลูกบิด เมื่อกี้มีใครได้ยินเสียงไหมมันเป็นเสียงแบบฮือฮือฮืออะคน โอเคมาละเขาบอกว่าห้องน้ำเฮ้ยเนี่ยมีลูกบิดอยู่น่าจะไปใช้เปิดห้องนั้นได้นะ มันน่าจะใช้กับประตูที่ไม่มีลูกบิดอันนั้นได้นะ เอามาเลยเพื่อนสวย มาละโอ้ เรียบร้อยครับ เปิดเข้าไปไม่มีใคร นะฮะแต่มีประตูลับ ไอ้พื้นตรงนี้แปลกๆนะเนี่ย ประตูลับเปิดไม่ออกเหมือนว่ามันล็อกอยู่ ไอ้ตรงนี้น่าจะมีอะไรอยู่แน่นอน กระทืบมันไหมทืบแม่งเลย นี่แน่ เฮ้ยปลดล็อกจะบอกนะว่าเฮ้ยเอาวะ มันเปิดแล้ว นี่มันอะไรเนี่ยระบบอะไรกันเนี่ยบนพื้นเนี่ย มีบันไดอยู่ฉันจะลงไปข้างล่างนะ ไม่ว่ามันจะเป็นที่ไหนก็แล้วแต่บางทีฉันน่าจะลงไปเช็คดูซะหน่อยไปเลยครับเพื่อน ลงไปลงไป มันจะไปเชื่อมกับห้องอะไร โหมืดเลย ฉันไม่เห็นอะไรเลยฉันต้องการแสงไฟ จุดโอเคสว่างไสว แลมออย มันเป็นห้องเก็บของ What the fuck คุณโอเคหรือเปล่าครับ ทำไมคุณถึง โดนขังอยู่ที่นี่ เฮ้ย What the fuck ตัวเหี้ยอะไรวะน่ะ ว่าอะไรน่ะคุณโอเคหรือเปล่า โอ๊ยอ้าวอ่ะ โดนตีเหรอโอ๊ยเชี่ย โอ้โห What the fuck ตัวเหี้ยอะไรหนีเร็วเพื่อน หนีเร็วเอ้ยโดนจับ เวนปล่อยฉันด้วย <laughs> กด Z เพื่อเช็คออฟสลัดเชี่ยเอ้ย ชิบหายแล้ว เดวิดตั้งสติแล้วหนีเร็วเพื่อน อะไรเนี่ย คอนั่นมันหักอย่างนั้นเหรอมันบิดเบี้ยว นั่นต้องไม่ใช่มนุษย์แน่ๆฉันต้อง เป็นอะไรเนี่ย I just going nut here แบบว่าไงอะ that thing it could be real มันต้องไม่เป็นจริงแน่ๆเลยอะเชี่ยชิบหาย ฉันต้อง ไปดูของจากที่อื่น ตอนนี้ฉันเหนื่อยมากแล้วอ่ะฉันรู้สึกเหนื่อยล้าเหลือเกิน ฉันสงสัยจังว่าซิสซี่ตอนนี้เขาอยู่ไหนเขาเจอของที่เขามาหาหรือยังนะ เชี่ย what the fuck ไอ้กูขอลงไปอีกรอบได้ปะมันอาจจะมีของ ไปไม่ได้ละ <laughs> รายการนะ เฮ้ย What the fuck เสียงอะไรวะ ตกใจหมด What ซิซี่เหรอ ทางไหนอะ ทางไหน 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 ห้องไหนซิซี่อดทนไว้ก่อนนะ เดี๋ยวผมกำลังไปช่วย อ้าวเชี่ยทางแตก ซิซี่ เกิดอะไรขึ้น ฉันแค่จะมาตรงหน้าต่างนี่แล้วก็หยิบ ไอกระถางต้นไม้ออก แต่ว่าอยู่ดีๆก็ ซิซี่กระโดดมาทางนี้ มันอันตรายนะตรงนั้นน่ะ โดดมาหาผม ไม่ ฉันทำไม่ได้อะ ฉันขาสั่นไปหมดเลยอะ แล้วก็ไอแคมฉันน่าจะกระโดดไม่ได้ มันไกลเกินไปอะ รอยแยกนี่มันกว้างเกิน ไม่เวลาแล้ว ไม่มีเวลาแล้วนะ It's going to มันกำลังจะถล่มลงมาในไม่ช้า เร็วหน่อย ผมจะจับคุณไว้เอง เชี่ยเอาแล้วเพื่อน อ่ะ ยังไงโดด เอาเชี่ยได้ไหม ยา ได้ปะได้ปะ โอ้เกือบไปแล้วนะนั่นน่ะ คุณไม่เป็นไรนะซิซี่ คุณเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ซิซี่ อุ้ยเอาแล้ว น่ากลัวจังเลยอ่ะ ฉันกลัวจัง ไม่เอาแล้วอ่ะ ฉันไม่ชอบเลย ฉันไม่ชอบที่มืดๆเลยอ่ะ ทำไม ไม่เป็นไรนะซิซี่ ผมขอโทษนะ ผมรู้ว่าคุณน่ะกลัว แต่ว่าอันนี้ไม่เป็นไรแล้วนะ ไม่ต้องร้องแล้ว ฉันขอโทษนะคะ ฉันก็แค่กลัวแล้วก็สับสนน่ะ ตอนนี้ฉันไม่เป็น ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วนะ ไม่เป็นไรแล้ว ผมดีใจนะที่คุณไม่บาดเจ็บ งงไปหมด ใครพูด ใครไม่พูด <laughs> Did you find แล้วคุณเจอของที่คุณตามหาอยู่หรือยัง ตอนนี้ยังค่ะ มันไม่ได้อยู่ในห้องนี้เนาะ It wasn't in the room we stay in มันไม่ได้อยู่ในห้องที่เราเคยพักมาก่อน ที่ฉันเคยพักมาก่อน ฉันสงสัยแต่ว่ามันอยู่ที่ไหนที่น่าจะอยู่นะ It must be มันสำคัญสำหรับฉันมาก ถ้าเกิดว่า come all by yourself all by yourself you could always just give up on it ประมาณว่าถ้าเกิดหาด้วยตัวเองไม่ได้ก็ยอมแพ้ซะ อะไรประมาณนี้ปะ มันที่นี่มันไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ อะไรประมาณนี้ อ่ะ ฉันยอมแพ้ไม่ได้หรอกนะ ฉันต้องหามันให้เจอ มาหาอะไรวะเนี่ย นี่พูดจริงเหรอเนี่ย ขอโทษนะที่ถามแต่ I just been แต่ฉันสงสัยจังว่าไอของนั้นมันคืออะไรกันแน่ มันเป็นของขวัญจากแฟนของฉันเอง It's the most มันสำคัญสำหรับฉันมาก ตอนafter my own life กับชีวิตของฉันอะไรแบบนี้ปะ ผมเข้าใจแล้ว ขอโทษนะที่หยาบคายไปหน่อย ผมจะ ช่วยคุณตามหาเอง คุณกำลังมองหาใครบางคนอยู่ใช่ไหม ฉันไม่เคยเจอใครมาก่อนเลยก่อนหน้านี้นะ แต่ว่า คุณบอกลักษณะของเขามาหน่อยได้ไหม ก็นะ ผมก็ไม่ค่อยรู้มากเท่าไหร่ แค่รู้แค่ว่าเขาเป็นผู้ชายที่อายุพอๆกับผม you know คุณรู้อะไรเกี่ยวกับตัวเขาน้อยมากๆเลยเนี่ย ที่คุณตามหาอยู่เนาะ คุณเป็นผู้ชายที่แปลกมากเลยนะเดวิด <laughs> ก็จริงเหรอ ผมไม่นะ มีบางอย่างที่ผมอยากจะถามคุณซะหน่อย and I don't know how he look because แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาหน้าตาเป็นยังไง เพราะว่า มันแปลกอะเนี่ย แต่ว่า <laughs> น่ารักจัง I would be hurt badly ฉันจะต้องบาดเจ็บหนักแน่ๆเลย ถ้าเกิดว่าคุณไม่มาช่วยฉัน ฉันดีใจนะที่คุณช่วยฉันน่ะ เดวิด ฉันต้องไปแล้วล่ะ ดูแลตัวเองด้วยนะเดวิด แล้วไว้เจอกัน เฮ้ย เอาวะ รักครั้งใหม่หรือเปล่า ไม่น่าใช่หรอก <laughs> โอเค ทำไมมันถึงพื้นแยกได้วะเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น ผมว่าผมต้องหารหัสจากห้องนั้นน่ะ เข้าใจป่ะคุณ มันมีห้องหนึ่งที่มันโดนล็อกรหัสอ่ะ ผมว่าเราต้องหารหัสมาปลดล็อกห้องเนี่ย ชัวร์เนี่ย เอ้าเชี่ยแล้ว ประตูใต้ดินนั้นมันเปิดออก เอาเวรกรรม ไอตัวเชี่ยนั่นมันไปไหนแล้วอะ เอาแล้วไงครับทุกคน มันตอนนี้ไอผีนะมันน่าจะป้วนเปี้ยน นะผมอยู่ใน โรงแรมนี้เป็นที่เรียบร้อย จากการที่เราจะต้องมาเดินหาของชิวๆนะครับ มีบางอย่างอยู่ตรงนี้ ได้กุญแจทองแดงมา กุญแจอะไรก็ไม่รู้ นะครับ ไปเปิดห้องไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวก่อน ผมได้กุญแจอันนี้มา ซึ่งไม่รู้ว่าเปิดห้องไหนนะครับ เฮ้ย เจอแล้ว เรียบร้อย ไป เข้า เป็น ห้องเครื่องดื่ม นะครับผม มีหนังสืออยู่ อ่านสิ A toast to all honor to left employee blah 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 The door to the food ประตูห้องเก็บของนั่นเหรอ End of the first floor มันอยู่ ชั้นแรก ทางสุดทางใช่ไหม รหัสของมัน Password on food is pretty absorbed เหมือนมีรหัสว่ะ เหมือนห้องที่ล็อกรหัสนั้นจะเป็นห้องอาหารนะ อะไรล่ะ Bendy is got ton of alcohol I might just catch fire อ๋อ เหมือนจะจุดไฟได้เหรอ ใช้จุดไฟได้ แอลกอฮอล์เยอะมาก หมายความว่าไงวะ ทำไมกูต้องจุดไฟด้วย ผมจะเอารหัสไปเปิด รหัสตรงไหนนะ โอเคครับ เหมือนผมจะรู้แล้วว่าผมต้องทำอะไรต่อ เหมือนผมต้องไปอ่าน ไดอารี่บางอย่างในห้องสมุดนะฮะ <laughs> ต้องไป Google อะ คือแบบ ใครจะไปรู้วะ ผมโง่เองแหละเอาดูครับ <laughs> อ่ะ ชัวร์ป้าบ นี่ไง The Blackboard in the owner room บอกว่า มีคดีแปลกๆของดร. Jelly and กับคุณไฮส์ He been on the shelf อยู่บน shelf นี้ใช่ไหม อ่ะ นี่ไง อ่ะ Sorry of the door นะครับผม Search for Mr. Hyde เขาบอกมันมีหน้าที่ขาดหายเหรอ ใช่ป่ะ นี่ไง 6 กับ 7 มันหาย มันมีอะไรวะ แค่นั้นเหรอ แล้วมันจะเป็นเบาะแสให้เราได้ไง ใช่ไหม เฮ้ย เชี่ย what the fuck เอาแล้วไง Oh my god ไม่มีทาง ไอปีศาจนั่น เอาจริงดิ เชียเอาไงอะเพื่อนจะหนียังไงอะ เอาละ มันมาทางนี้แล้ว บ้าจริง ฉันต้องหนี ไอ้เหี้ยทางไหนแล้วเพื่อน เฮ้ย เชียแล้ว เอาเหี้ยติด อ่ะ โอ้ เอากูต้องหนีไงอะ เชี่ย what the fuck กูวิ่งอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห ติด speed ความเร็ว เชี่ยยังหลอดอะ <laughs> เอามาเลย ฉันไม่กลัวแกหรอกแกปีศาจ แล้วต้องวิ่งแล้ว ยังไงล่ะเพื่อน ทางนี้เหรอ เฮ้ย เอาว่ะ ฉันอาจจะถีบให้นี่ลงไปได้ เอาเหรอ โอเค มาดิวะ ไป นี่แน่ เตะแม่งเลย <laughs> ลงไปแล้ว อ่ะนั่นมันปีศาจอะไรวะเนี่ย ที่ฉันเจอมันก่อนหน้านี้ To think the actually exist คิดว่ามันไม่มีจริงอะไรมานี้ปะ แต่ว่าตอนนี้ There's no way ไม่มีทางที่มันจะกลับขึ้นมาได้จากที่มันตกลงไปแล้วล่ะ ห้องที่ข้างใต้เนี่ยมันถูกล็อกอยู่ เนาะ ฉันจะต้องเตือนซิสซี่เกี่ยวกับเรื่องนี้ที่ฉันเห็นนะ ฉันรู้ว่า มันจะอันตรายสำหรับเธอ โอเคครับผม ผมว่าผมน่าจะจบไว้แต่เพียงตรงนี้นะกันเนาะ ก็โดยสรุปแล้วตอนนี้เดวิดเนี่ยเขาได้พบเจอกับ เบาะแส นิดหน่อยเท่านั้นเองนะผมแต่ว่าเขากลับเจอ คน อยู่ในโรงแรมนี้ด้วยนะครับผมเป็นผู้หญิงชื่อซิซี่เนาะเขาก็มาตามหาของขวัญที่แฟนเก่าเขาเคยให้มานะครับผมและเราก็ได้เจอกับปีศาจคอบิด คอหักเรียกว่าอะไรเดีย <laughs> ครั้งแรกแล้วนะฮะตอนนี้เราได้เตะมันลงไปในหลุมเรียบร้อยแล้วนะผมเรา ตอนนี้เราจะต้องไปเตือนซิซี่นะผมเกี่ยวกับเรื่องไอ้ตัวนี้นะครับผมว่ามันมีปีศาจ วนเวียนอยู่ในโรงแรมนี้นะครับผมเพื่อความปลอดภัยของซิซี่นั่นเองโอเคเดี๋ยวไว้ part หน้าเรามาไขปริศนาในโรงแรมนี้กันต่อนะครับผมใน The Crooked Man ชายหนุ่มผู้บิดเบี้ยวนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกัน part หน้านะครับไว้เจอกันบ๊ายบาย